สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอด Follow ใน TikTok กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า KM Social ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะมาเข้ามาแล้วค่ะ ใครเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้นะคะ เพื่อที่เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้ค่ะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกด้านบนตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปสมัครผ่าน Gmail ได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย ค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เราก็จะมาเลือกที่หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่ก็จะมีแพลตฟอร์มเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok มี YouTube มี Twitch นะคะ มี ไอ จี ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเลือกที่หมวดหมู่ TikTok นะคะ แล้วก็เลือกลงมาที่ ผู้ติดตามค่ะ บริการด้านล่างตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้นะคะ ที่เราต้องการเลยค่ะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ค่ะ ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่ TikTok ของเรานะคะ ไปหน้าโปรไฟล์ของเราค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้เลยนำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการที่จะเพิ่มนะคะ วันนี้ก็ใส่ หนึ่งร้อย ค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ แล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมค่ะ หรือจำนวนเงินไม่พอ ก็ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็จะมาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการที่เติมข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็คลิกจ่ายเงินตรงนี้เลย ค่ะ เราสามารถสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามได้เลยค่ะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการสั่งการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทั้งหมดค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะบอกนะคะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อกี้นะคะ กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ สามารถใส่ข้อข้อความเอ่อหัวข้อเรื่องค่ะ ใส่ข้อความค่ะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะเมนูต่อมาค่ะ เราจะมาดูเมนูแนะนำเพื่อนกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์การแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรานะคะ ตอนนี้ยอด Follow ของเราอยู่ที่ ยี่สิบหก เนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ค่ะยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราดำเนินการสักครู่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราก็จะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอด Follow ของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอด Follow ของเราก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เลย หากเกินไปก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจค่ะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ